ทำไมนักแข่งต้องขี่จี้ตูดกัน เทคนิคนี้เรียกว่า slipstream การที่นักแข่งคันหลังขี่ตามคันหน้า โดยแทบจะชนท้ายกันอยู่แล้ว ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะเพื่อให้นักแข่งคันข้างหน้าได้รับแรงต้านอากาศที่มากกว่า จึงทำให้นักแข่งคันข้างหลังไม่โดนแรงต้านอากาศและสามารถทำความเร็วได้มากกว่าคันข้างหน้า ส่งผลให้สามารถแซงหรือทำเวลาได้ง่ายกว่าคันหน้า ซึ่งเทคนิคนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพมากที่สุด ก็จะเป็นการปั่นจักรยานทางเรียบ โดยจะให้ผู้นำขบวนเป็นคนแหวกอากาศให้ หรือที่นักปั่นเรียกว่าการลาก คนที่ขี่ตามหลังก็จะเหนื่อยน้อยกว่าคันข้างหน้า หรือที่นักปั่นเรียกว่าการดูด ซึ่งหลักอากาศพลศาสตร์หรือ aerodynamic ส่งผลต่อความเร็วมากๆเลยก็ว่าได้ครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพมากที่สุด เมื่อดูจากการทำท่าอุลตร้าแมนที่นักปั่นจักรยานทำส่งผลให้ไปได้เร็วกว่าคันอื่นๆ โดยที่ไม่ต้องออกแรงปั่น ไหลลงเนินแบบลู่ลมกันไปเลย หรือยกตัวอย่างให้เห็นภาพขึ้นไปอีกก็คือจรวดแทบไม่มีชิ้นส่วนไหนเลยที่ต้านอากาศเพราะต้องพุ่งทะยานออกไปนอกโลก
แต่ก็ยังว่าครับ คนหมดใจต่อให้นาซาก็พาเธอกลับมาไม่ได้
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆที่ผมจะนำมาเสริมนะครับ ขอบคุณครับ